พูดที่ล่ะ พูดเดี๋ยวจับให้จะได้มีเสียง
สวัสดีค่ะ
ปิดคอพูด
ไหนเอาเงินให้แม่นีดูหน่อย
ไหนเงินแม่นีให้อยู่ไหน
ไหนเงินแม่นีให้อยู่ไหน
แล้วก็
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋า ไหนอยู่ไหน เอาให้แม่นีบ้างนะ เมื่อกี้เพิ่งเอาเงินให้ให้พ่อ พ่อบอกเดี๋ยวเอาเงินไปคืนให้พรุ่งนี้ บอกว่าจะคืนยังไงบอกเดี๋ยวเอาไปซื้อเลข
โอ้โอ้ให้ให้พ่อให้ให้
ใครให้นี่
ให้ให้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ได้
ขอบคุณหลายๆ
เอาไว้ซื้อขนมกินนะ
มาเอาปิดคอพูด ปิดคอพูดกับแม่นีใส่กระเป๋าให้ ขอบคุณใหม่เบิ้งแม่นีไม่ได้ยินเมื่อกี้น่ะ
ขอบคุณไหมล่ะ
<laughs> เอากระเป๋าคือใส่ไม่ได้
หินขายอยู่หินใดบ่
เอาขอบคุณแม่นีใหม่เบิ้ง
โอ้หินนั่ง หินบ่หินมาขายนี่ว่า
หิน
นี่เอาไว้ซื้อขนมกินนะตังที่ให้น่ะ
แม่นีบอกตังค์ที่ให้เอาไว้ซื้อขนมกิน
ที่เจ้าได้บุญมือนี่เจ้าบุญ
อยากทำบุญอยู่ <laughs> นะจะทำบุญอยู่
เอาไว้พอเลือดหายค่อยมาทำบุญที่ไร่เด้อ
ครับผมเป็นไร
จะขึ้น
อืม
พอเลือดจะขึ้นมาที่ไร่บอก
แม่นีถามว่าพ่อเลิศหาย พ่อเลิศจะขึ้นไปหาอยู่ไร่แม่นบอ
ไปเนี่ย
ไปแล้ว
ก็ไกลดิ
โดนแปลหน่อยแม่
เออ
แม่ฟังหน่อย
มันสิว่าเลยอยู่
ค่ะวันนี้ทานข้าวหรือยังคะ
ตอนเย็นย่างเหรอเนี่ย
ยังรอรออยู่เลย
ยังรอกินอยู่
วันนี้วันนี้แม่นีปั่นจักรยานมาบ้านพ่ออุ้ย
มันของดีไปอยู่
อันนี้แม่นีอยู่บ้านพ่ออุ้ยอยู่นี่มีรูปพระอาจารย์
อืม
แม่นีอยู่บ้านพ่ออุ้ย
นี่มีรูปท่านเจ้าคุณอยู่เนี่ย
อืม
พ่อเคยไปบ่
รูปพ่ออุ้ยอยู่
อืม
พ่อเห็นบอ
เห็นไหมน่ะ
พ่อเคยไปบ่นี่
เห็นไหมเห็นไหมรูปใครน่ะ
รูปใครนี่
เห็นรูปใครไหมน่ะ รูปท่านวอเห็นไหม
รูปท่านวอนั่น
กับพ่อเห็นไหม
จำได้ไหม เห็น อืม
เออนี่แม่นีปั่นจักรยานจากบ้านแม่นีมาบ้านพ่ออุ้ยเย็นเนี้ยค่ะเพิ่งมาถึง
อ๋อ
พ่ออุ้ยภาษาเหนือแปลว่าพ่อ
อ๋อ
กับปู่นั่นแหละ
ยังว่าโอ้ย
ก็คือพ่อ
แม่นีมาบ้านพ่อ
เป็นพ่อของแม่นี อ่ะ
บ้านพ่อแม่นี
อืมอืม
ปู่เลิศได้ไปไหมรอบที่แล้ว
พ่อ
ไป
ไปไหม บ้านพ่อแม่นีได้ไปไหม ไม่ได้ไป
ไม่ไปแค่ไร่
อืม
ไปที่ไร่เชิญตะวันอย่างเดียว
เดี๋ยวเย็นจะจะเข็นท่านออกไปเอี่ยวตามถนนตามซอยหน้าบ้านเนี่ยเพราะว่าเย็นเย็นทุกเย็นแม่นีจะพาพ่ออุ้ยเนี่ยไปเอี่ยวเข็นพ่ออุ้ยเอี่ยว
ขายนี่
อืม
อืมอืมเดี๋ยวสักห้าโมงค่อยป้อนข้าวพ่ออุ้ยแล้วก็พาท่านออกไปเที่ยว
อืม
นั่งรถเข็น
รถเวลาบ่ที่
ค่ะ
เชื่อไปรับ
ให้พี่เขียวไปรับ รับแม่นีมานี่บอก จะให้พี่เขียวไปรับแม่นีมานี่ฮะ
ยังไม่อยู่
นอนใจเพื่อน
อืม
อืม
เพื่อนไม่นอนใจ
อืม อ๋อเตรียมที่นอนไปให้
เจ้าของยาแบบเห็นจัง
ดีเลย
อืมจะเช่าห้องแอร์ให้อุ้ยคุณ
อืม โอ้โห
คุยอีก
รอดีเลย ดีเลย ต้องต้องลำบากหน่อยนะถ้าไปนะไปเป็นอาทิตย์เนอะจะต้อนรับไหวไหวไหมล่ะ
นอนดีโจ้ยานอนก็ดีก็ดี
อืมจะเช่าให้นอนห้องแอร์ดีกว่านี้
ของยาคือไก่ไก่นี่ละ คือไก่ บ้านยี่บ้านเมตร
อืม
อืม